ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคย GPOUF นะครับ โอเค ก็จะมานะจะสอนโหลดเกมเบนดี้แบบคร่าวๆอย่างแรกให้ทุกคนโหลด UC Browser และแอปนี้เลยนะครับสองแอปเนี้ยสองแอปนี้เลยนะครับ และให้ทุกคน เดี๋ยวนะ
แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นจอมันมืดๆนะครับ
เดี๋ยวนะ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า N เอ๊ะไม่ต้องพิมพ์หรอก เขียนว่า พิมพ์ไว้นี่ N O ตัว Y ปะน่าจะตัว Y V I ไม่งั้นก็ L V นะ พิมพ์ไปเลย แล้วให้ทุกคนกดตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกช่องทางเป็น UC Browser นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย ผมเลือกโหลด OBB ก่อนนะครับ เร่งความเร็ว กำลังโหลดนะ โอเค นั้นนี่แล้วให้ทุกคน ผมเลือก APK เลยนะครับ แล้วพิมพ์ว่า UC Browser เลยนะ แล้วก็กดเพียงครั้งเดียวไป โหลดใกล้เสร็จแล้ว ว้าว แต่เหลือ 20 เอง มันก็จะไม่มี OBB นะ ก็จะไม่มี OBB อันนี้มี OBB ให้ทุกคนโหลดทั้งสองอันเลยนะครับ แต่ขอผมรออันนี้ก่อน จะตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จเลยแล้วกัน ก็ได้ทำการโหลดเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนี่ต่อเลยนะครับ จะดาวน์โหลดต่อเลย ซึบ นี่ ก็ให้ทุกคน กดไปเลย กดเข้าไปเลย ส่วนตัวนี้ไม่ต้องโหลดนะ มันเป็นไอเนี้ย ดาวน์โหลดแค่อันนี้ก็พอแล้ว โอเค พอเสร็จทั้งสอง ก็ให้ทุกคน กดยกเลิกไป ก็ให้ทุกคน ว่ากดเข้าไปที่ OBB เลย ปึ๊บกด แล้วก็ กดเข้าไปที่แอปนี้แล้วก็ กดคำว่าเพียงครั้งเดียวนะ อนุญาต แล้วก็กดแอปพลิเค ไม่ถูก โอ้ นี่ อันนี้คือ UC Browser ก็กดเข้าไปเลย มันก็จะมี สองอันนี้แต่ผม ขอตัดคลิปก่อน จากนั้นผมก็ นะ ก็ต้อง กดเข้าไปที่ ABA เลยนะครับ ตอนนั้นผมไปเยี่ยวไง แล้วก็กด เข้าไปที่ Open ล่ะ กดเข้าไปที่ Open กดเพียงครั้งเดียว แล้วก็กด ถ้าใครไม่มี EX5X เหมือนผม มันก็จะไม่เหมือนผมนะ อันนี้ผมแค่มี ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปเยี่ยวเลยไปเยี่ยวมานะครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนก็มาที่หน้าเดิมพอโหลดเสร็จแล้ว ให้ทุกคน เดี๋ยวกัน ทุกคนอยาก เดี๋ยว ทุกคนอย่าเพิ่งไปกดเข้านะครับ ให้ทุกคนกดมาหน้าเดิม แล้วให้ทุกคนกดคำว่า กดนี่เลยครับ กด OBB แล้วกดอันที่สองเลยนะครับ ก็กดเข้าไปเลย มันก็จะทำการแตกไฟล์นะครับ ผมก็จะตัดไปตอนที่มันแตกไฟล์เสร็จเลยแล้วกัน พอแตกไฟล์เสร็จ แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปนี่เลยนะครับ ก็จะดูตัวเกมนะครับ ผมรู้สึกว่าของผมมันจะมีปัญหาแล้วล่ะครับ ขอแก้ก่อนนะ ผมก็จะตัดไปตอนที่แก้เสร็จเลย เอาละนะ ผมก็หาวิธีแก้เกมเบนดี้ได้แล้ว ทุกคนจะกดอะไรก็เชิญนะครับ แต่ผมไม่กดที่อะไรเลย ไม่กดอะไรเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนมันน่าจะเข้าช้ามาก เข้าช้าว่ะ ก็กราบสวัสดี เอ๊ะ ไม่ใช่ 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 ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ บาย